ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะ เราก็มาเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยนะคะลูตันทาวน์นะคะแถลงยืนยันว่าทอมล็อกเยอร์นะคะกองหลังกัปตันทีมนะคะฟุบหมดสติคาสนามด้วยอาการหัวใจวายเฉียบพลันนะคะ โดยล่าสุดมีอาการคงที่อยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ ซึ่งกัปตันทีมลูตันนะคะเกิดฟุบหมดสติภายในสนามนะคะในช่วงครึ่งหลังของเกมที่ Vitality Stadium นะคะตอนที่เกมสกอร์1-1 ทำให้ต้องเร่งปฐมพยาบาลนะคะ เป็นการด่วนก่อนที่เกมจะยกเลิกไป และต่อมานะคะทีมแพทย์ของลูตันทาวน์นะคะก็ได้ confirm ว่าล็อกเยอร์ได้กลับมาได้สตินะคะ และตอบสนองได้แล้ว ก่อนจะถูกส่งตัวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลต่อกับครอบครัวค่ะ ซึ่งตัวล็อกเยอร์เองนะคะก็เคยล้มหมดสติกลางสนามนะคะ มาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ในเกมเพลย์ออฟรอบแชมเปี้ยนชิพรอบรองชนะเลิศนะคะ เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาโดยเขาเนี่ยถูกวินิจฉัยว่ามีภาวะหัวใจห้องบนเต้นผิดจังหวะค่ะ ยังไงก็ขอให้กัปตันทีมของลูตันทาวน์นะคะ อาการดีขึ้นโดยเร็วค่ะ และข่าวต่อมานะคะ กองแช่งมีเฮนะคะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะทำ3แต้มหลุดมือไปแบบน่าเจ็บใจมากๆนะคะ หลังจากที่คริสตัลพาเลซนะคะไล่ตีเสมอในช่วงนาทีบาปนะคะทำให้เรือใบสีฟ้านะคะ ชวดขยับขึ้นไปรั้งรองจ่าฝูงชั่วคราวค่ะ ซึ่งภายในเกมนะคะ ก็เป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะที่สามารถขึ้นนำไปก่อนในช่วงนาทีที่ 24 นะคะ โดยแจ็คเกลิตนะคะและในนาทีที่ 54 นะคะ ก็ยังคงเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ ที่ขึ้นนำอย่างต่อเนื่องนะคะ ไปที่ 2-0 โดยลูวิสนะคะ แต่พอมาในนาทีที่ 76 นะคะ ทางคริสตัลพาเลซเนี่ยก็ไล่ตามมาโดยลูกยิงของมาเตต้าค่ะ และนาทีบาปนะคะ ในช่วง 90+5 เนี่ย ทางคริสตัลพาเลซมาได้ลูกโทษนะคะ แล้วก็ยิงเข้านะคะทำให้เสมอกันไปที่ 2-2 ค่ะก็ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ กับคริสตัลพาเลซต้องแบ่งแต้มกันไปค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่ 1 ของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
และมาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะนิวคาสเซิลนะคะ เปิดสนามเซนต์เจมส์พาร์คนะคะต้อนรับการมาเยือนของเจ้าสัวน้อยนะคะ หลังจากที่พวกเขาเนี่ยพ่ายคารังให้กับเอซีมิลานนะคะ ไปที่ 2-1 ในถ้วยหูใหญ่ และสามารถคว้า 3 แต้มเหนือทีมจากลอนดอนนะคะ ซึ่งเหลือ 10 คนตั้งแต่กลางครึ่งแรกนะคะ 3 ประตูหลังนะคะของรูอิสไมลี่นะคะ มิเกลอัลมิลอนนะคะ แล้วก็แดนเบิร์นนะคะซึ่งฮาวนะคะก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าผมพอใจมากโดยเฉพาะหลังจากเกมเมื่อกลางสัปดาห์ มันเป็นความท้าทายทางด้านจิตใจนะคะ หลังจากเราตกรอบฟุตบอลยุโรปเราตอบสนองได้อย่างวิเศษนะคะ เราขาดนักเตะคนสำคัญที่บาดเจ็บทุกอย่างไม่เป็นใจกับเราเลย และสำหรับใบแดงนะคะ ที่ราอูลฮิมิเนสนะคะสตาร์ทีมเยือนได้รับจากจังหวะพุ่งเข้ามาอัดชอนลองสตาฟนะคะกุนซือทีมเจ้าบ้านนะคะ ก็ได้เอ่ยว่าผมไม่อยากออกความเห็น ผมได้เห็นแต่ในสนามโดยที่ไม่ได้ดูภาพช้านะคะ ดังนั้นผมจึงไม่มีความเห็น VAR พิจารณาแล้ว ผมต้องเห็นภาพช้าด้วยตัวเองก่อนนะคะ ที่จะออกความเห็นได้ค่ะ และมากันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ สะดุดอีกแล้วนะคะสำหรับบาร์เซโลนานะคะ ยังไม่ฟื้นเกมนี้โอกาสที่จะจบสกอร์มากมายนะคะ แถมได้ชูอัลเฟลิกนะคะซัดออกนำไปก่อนในช่วงต้นครึ่งหลังนะคะ แต่สุดท้ายก็ปิดไม่ลงนะคะ โดนบาเลนเซียไล่ตีเจ้าเสมอ1-1 ส่งให้เจ้าบุญทุ่มนะคะไร้ชัยในอีก 2 เกมติดนะคะ เก็บเพิ่มเป็น 35 คะแนนนะคะ ยึดเป็นอันดับ 3 ตามหลังจิโรนานะคะ ทีมจ่าฝูง 6 แต้ม และแข่งมากกว่า 1 นัดค่ะ และเรามาที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะ คู่บิ๊กแมตช์ศึกแดงเดือดนะคะ เจ้าถิ่นแอนฟิลด์เปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ มาพูดถึงฝั่งทีมเยือนกันก่อนนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 6 ของตาราง มีทั้งหมด 27 คะแนนนะคะ และเพิ่งจะเปิดบ้านพ่ายให้กับบอร์นมัธไปที่ 3-0 พูดเบาๆมันก็เจ็บนะคะ เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลนะคะ หงแดงตอนนี้รั้งจ่าฝูงมีทั้งหมด 37 คะแนนนะคะ นัดล่าสุดนะคะเพิ่งจะบุกเชือดนะคะคริสตัลพาเลซไปที่2-1 ค่ะ ก็รอติดตามกันนะคะศึกแดงเดือดอะไรก็เกิดขึ้นได้วันนี้เวลา 5 ทุ่มครึ่งนะคะ ใครที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้เฟิร์นไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย